ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านวันนี้จะมาพูดเรื่องของเทวดาเกิดเป็นมนุษย์ญาติโยม ตัวอย่างเช่นใครขอยกตัวอย่างสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ท่านนั้นได้มาเกิดเป็นเจ้าชายสิทธัตถะนั่นแหละญาติโยม ก่อนที่ท่านจะมาเป็นเจ้าชายสิทธัตถะนั้นท่านเป็นสันดุสิตเทวราชโพธิสัตว์ อยู่บนชั้นดุสิตนั่นเอง เรียกว่า ครั้งที่พระองค์ท่านนั้นอยู่บนชั้นดุสิตนั้น บนสวรรค์ชั้นนั้นก็ เต็มไปด้วยธรรมะของพระองค์ท่าน นะ โอ้เทวดาก็ต่างมาฟังธรรมของพระองค์ท่าน มาฟังธรรมของพระโพธิสัตว์นี่แหละมาฟังธรรมแล้วก็ทุกท่านก็ได้ไปปฏิบัติธรรมของแต่ละท่านนะก็ได้ไปพัฒนาจิตของแต่ละท่าน นี่คือเรียกว่าท่านอยู่ที่ไหนก็สร้างประโยชน์ให้กับที่นั่น และเพราะอะไรที่ท่านได้สร้างประโยชน์ขึ้นมาได้เพราะท่านได้สั่งสมบ่มเพาะบารมีต่างๆนะในคุณงามความดีต่างๆกุศลต่างๆ จนเกิดออกมาเป็นปัญญาที่ท่านได้นำไปใช้ประโยชน์ เมื่อว่าอยู่ที่ไหนนั้นจิตมีเป็นกุศลและมีปัญญาย่อมจะเกิดประโยชน์ต่อที่นั่น และก่อนที่ท่านจะมาเป็นสันดุสิตเทวราชพระโพธิสัตว์เนี่ยก่อนหน้านั้นท่านเป็นอะไรพระชาติสุดท้ายท่านก็คือพระเวสสันดรชาดก เพียรพยายามมากแล้วก็มาเกิดเป็นเทวดา มาเกิดเป็นเทวดาแล้วก็ค่อยลงมาเกิดเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ แล้วก็ค่อยปรารภความแก่ความเจ็บความตายนั่นแหละญาติโยมแล้วก็เห็นว่าโอ้การออกบรรพชาเป็นหนทางของการหลุดพ้น นี่คือเป็นสิ่งที่ให้ศรัทธาญาติโยมได้เห็นว่ากรรม นำมาเกิด กรรมดีๆมันก็ไม่เจ็บนะโยมนะกรรมมันแน่นไปเนี่ยมันก็ตึงนะมันก็เจ็บก็เหมือนกรรมชั่วนั่นแหละ กรรมไม่ดีอ่ะมันก็ยิ่งส่งผลต่อสิ่งที่ไม่ดีแต่ถ้ากรรมดีกรรมกำลังดีกรรมพอดีเออ มันก็ไม่เจ็บมันก็ใช้งานได้ก็ว่ากันไปใช่ไหมใช้งานให้มันถูกที่ถูกทางกรรมแบบไหนดังนั้นแล้วเป็นสิ่งที่จะให้เราย้อนคิดว่ากลับมาแบมือขวาทับมือซ้ายแล้วนั่งสมาธิเมื่อเรานั่งสมาธิแล้วเราจะสร้างแต่กรรมดีในชีวิตควบคุมกรรมคือการกระทำให้มันดีในชีวิตไปสู่หนทางที่ดีในชีวิตไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นเทวดาล้วนแล้วแต่จะเคลื่อนไปสู่หนทางที่ดีนะอย่าลงมาเป็นสัตว์เดรัจฉานอย่าลงมาเป็นอยู่ในนรก